ครับสำหรับข้อ สองร้อยเก้า นะครับ บอกว่าตัวเก็บประจุแบบแผ่น ตัวนำคู่ขนานมีไดอิเล็กตริกอากาศ มีพื้นที่ A เท่ากับ สองคูณสิบกำลังลบสี่ตารางเมตร มีระยะห่างระหว่างแผ่นคือหนึ่งมิลลิเมตร ให้หาความจุไฟฟ้าของตัวเก็บประจุตัวนี้ก็ จากสมการ C เท่ากับ epsilon ศูนย์ A ส่วน D เมื่อ epsilon ศูนย์เป็นค่าคงตัว นะ เอ่อ vacuum permeability นะชื่อมัน มีค่าประมาณ แปดจุดแปดห้า คูณสิบกำลังลบสอง คูณลองกำลังสองต่อนิวตันเมตรกำลังสอง เราก็แทนค่า ทั้งหมดเข้าไปในสมการ epsilon ศูนย์ก็คือ แปดจุดแปดห้า คูณสิบกำลังลบสอง A คือพื้นที่ก็คือ สองคูณสิบกำลังลบสี่ตารางเมตร D คือระยะห่าง หนึ่งมิลลิเมตรก็คือ สิบกำลังลบสามเมตร นะครับ กดเครื่องคิดเลขมาเราจะได้ C มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด คูณสิบกำลังลบสอง หน่วยเป็นฟารัด นะครับ ข้อ สองร้อยสิบ ให้แสดงการหาค่าความจุไฟฟ้ารวมในกรณีต่อไปนี้ กรณีหนึ่งคือตัวเก็บประจุต่ออนุกรมกัน นะฮะ ตัวเก็บประจุที่ต่ออนุกรมกันเนี่ย นะครับ เมื่อมันต่ออนุกรมกันสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเราพิจารณามันเหมือน ท่อ นะ ระบบเนี่ยเหมือนกับท่อ นั้นถ้าเกิดเราบอกว่า มีประจุ Q อยู่ตรงนี้ มันก็จะมีประจุลบ Q ตรงนี้ก็จะเป็นบวก Q ตรงนี้ก็จะเป็นลบ Q ต่อเนื่องกันไปก็คือ นะครับ ตัวเก็บประจุที่ต่ออนุกรมกัน นะครับ Q มีค่าเท่ากัน นะครับ นั้นเราก็จะได้ว่าสิ่งที่เราต้องการจะหาคือเราต้องการหาสมมติว่า เปรียบเสมือนเรามีวงจรสมมูลของ อันนี้ นะครับ จากวงจรด้านบนที่กำหนดให้ ให้หา วงจรตัวเก็บประจุใดๆ ที่ต่ออยู่กับ แหล่งจ่าย V และนี่ก็เป็น C อนุกรม ใช้คำว่า ซี เอส นะฮะ ก็ C Series นะ เราจะได้ว่า Q บนตัวเก็บประจุที่ต่ออนุกรมกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ปริมาณประจุบนตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่งและเท่ากับปริมาณประจุบนตัวเก็บประจุตัวที่สอง จากนิยามของตัวเก็บประจุก็คือ C เท่ากับ Q ส่วน V นั้นเราจะได้ Q เท่ากับ ซี วี เราก็แทน Q นะครับ ก็คือตัวเก็บประจุที่ต่ออนุกรมกัน คูณ V นะครับ อ๋อ โทษทีครับ กรณีต่ออนุกรมกันไม่ได้ใช้สมการแบบนี้ ต่ออนุกรมกันเราต้องใช้แบบนี้ ถ้าเรามองว่า วงจรมันต่ออนุกรมกัน ดังนั้นเราได้ความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ เราได้ V เท่ากับ Q ส่วน C นั้นความต่างศักย์ของแหล่งจ่ายเท่ากับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่งบวกกับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวเก็บประจุตัวที่สอง แต่เนื่องจาก V เท่ากับ Q ส่วนด้วยตัวเก็บประจุที่ต่ออนุกรมกัน เท่ากับ คิว หนึ่ง หารด้วยตัวเก็บประจุ ซี หนึ่ง บวก คิว สอง หารด้วยตัวเก็บประจุ ซี สอง แต่เนื่องจาก Q เท่ากับ คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง ทั้งหมดเท่ากัน ดังนั้นเราได้ตัด ตัด ตัดกัน กลายเป็น หนึ่ง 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 หรือเราเขียนได้ว่า หนึ่ง ส่วน C อนุกรม เท่ากับ หนึ่ง ส่วน ซี หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน ซี สอง นะครับ กรณีตัวเก็บประจุที่ต่อขนานกันเนี่ย สิ่งที่เท่ากันก็คือความต่างศักย์ไฟฟ้า เพราะว่ามันต่อขนานกันเนาะ นั้นทุกจุดตรงนี้ก็คือมีความต่างศักย์เท่ากัน เราได้ เดลต้า V เท่ากับ เดลต้า V หนึ่ง เท่ากับ เดลต้า V สอง นะครับ ในทำนองเดียวกันจาก <coughs> Q นะครับ จาก C เท่ากับ Q ส่วน V ดังนั้นเราได้ Q เท่ากับ C คูณ V เราก็จะได้ปริมาณประจุบนตัวเก็บประจุรวมนะครับ เท่ากับปริมาณประจุบนตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่งบวกกับปริมาณประจุบนตัวเก็บประจุตัวที่สอง เพราะเราพิจารณาตรงนี้คือบวก คิว หนึ่ง อันนี้บวก คิว สอง อันนี้ลบ คิว หนึ่ง อันนี้ลบ คิว สอง เวลาเรามองก็คือสองอันนี้รวมกันได้เปรียบเสมือนกับวงจรสมมูล นะครับ เราให้ตรงนี้เป็น ซี พี ดังนั้นเราแทนค่า Q ด้วย ซี พี คูณกับ delta V ก็เท่ากับ ซี หนึ่ง คูณกับ delta V หนึ่ง บวก ซี สอง คูณกับ delta V สอง แต่เนื่องจากเงื่อนไขนี้เนาะ delta V มันเท่ากัน ตัดกัน เราก็จะได้ ซี พี เท่ากับ ซี หนึ่ง บวก ซี สอง จริงๆในทำนองเดียวกันถ้าเรามีตัวเก็บประจุต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถเขียนเป็นสมการทั่วไปอยู่ในรูปของ ซี พี เท่ากับ summation i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n จำนวน n ตัวของ ซี ไอ นะครับ ก็คือถ้าเรามี n ตัวเราก็บวกบวกบวกไปจนถึง ซี เอ็น มาดูตัวอย่างโจทย์ในข้อ สองร้อยสิบ สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ โจทย์ข้อ สองร้อยสิบเอ็ด บอกว่าเรามีตัวเก็บจุ เก้า ตัวดังรูป ทุกตัวมีตัวเก็บจุเท่ากันทุกประการ ให้หาค่าความจุไฟฟ้ารวมของวงจรนี้ วิธีการก็คือเราจะรวมตัวเก็บประจุนะครับ อันนี้รวมเป็นตัวเก็บจุหนึ่งตัว อันนี้รวมเป็นตัวเก็บจุหนึ่งตัว อันนี้รวมตัวเก็บจุหนึ่งตัว เราก็จะได้วงจรสมมูลอันใหม่เป็นนะให้ชื่อว่าเป็น ซี หนึ่ง อันนี้เป็น ซี สอง อันนี้เป็น ซี สาม เราก็จะเห็นว่า ซี หนึ่ง ก็เท่ากับ C เพราะเป็นตัวเก็บจุตัวเดียว ส่วน ซี สอง เนี่ยคือตัวเก็บจุที่ต่ออนุกรมกันนะ ตัวเก็บจุที่ต่ออนุกรมกันนะเรามีความสัมพันธ์คือ หนึ่ง ส่วน ซี เอส เท่ากับ summation i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ หนึ่ง ส่วน ซี ไอ งั้นเราก็จะได้ ซี สอง เท่ากับ หนึ่ง ส่วน ซี หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน ซี สอง ทั้งหมดกำลังลบหนึ่งเนาะ หรือเขียนใหม่มันก็ได้เป็นสมการคือ ซี หนึ่ง คูณ ซี สอง หารด้วย ซี หนึ่ง บวก ซี สอง โดยสรุปก็คือเราจะได้ ซี สอง เท่ากับ ถ้า C เท่ากันนะครับ ขอโทษที เอ่อ เอาใหม่ดีกว่า เขียนอย่างนี้เดี๋ยวงงเนาะ เดี๋ยวมีตัวแปร C หนึ่ง สอง ปนกันไปหมด เอาเป็น ซี เอ ซี บี นะครับ ผมขอแก้ไขตัวแปรนิดนึง นะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง เหมือนเดิมก็ได้ แต่เราแก้ในรูปดีกว่า ตรงนี้เป็น อันนี้เป็น ซี เอ อันนี้เป็น ซี บี อันนี้เป็น ซี ซี นะ เราเห็นว่า ซี เอ เท่ากับ C นะ ให้นี้เป็น ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ซี หก ดังนั้น ซี บี ซี บี ก็จะมีค่าเท่ากับ ซี สอง ซี สาม ซี สอง ซี สาม ถ้าเกิด C ทุกตัวมันเท่ากัน เราก็เห็นว่าข้างบนได้ C กำลังสอง ข้างล่างได้ สอง C นะครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง C นะครับ นี่คือ ซี บี ส่วน ซี ซี นะครับ ก็ทำนองเดียวกัน หนึ่งส่วน ซี สี่ บวก หนึ่งส่วน ซี ห้า บวก หนึ่งส่วน ซี หก นะครับ กำลังลบหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจัดรูปสมการเราจะได้สมการเป็น ซี สี่ คูณ ซี ห้า คูณ ซี หก หารด้วย ซี สี่ คูณ ซี ห้า บวก ซี ห้า คูณ ซี หก บวก ซี สี่ คูณ ซี หก นะครับ หรือข้างบนคือ C กำลังสาม ข้างล่างคือ สาม C กำลังสอง เราก็จะได้ ซี ซี ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสาม C นะ เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือเราเอา ซี เอ บี ซี ขนานกัน เราก็จะได้ C รวมเท่ากับ ซี เอ บวก ซี บี บวก ซี ซี นั้น C รวมของเราก็จะมีค่าเท่ากับ C บวก หนึ่งส่วนสอง C บวก หนึ่งส่วนสาม C เนาะ เราเอา หก คูณเข้าไปทั้งหมด เราก็จะได้ หก C บวก สาม C บวกสอง C ส่วนหก นั้นเราได้ C เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนหก C C รวมของเรา เนี่ย เป็นคำตอบสำหรับข้อนี้